สวัสดีค่ะทุกคน วันหยุดยาวอย่างนี้เราก็ไม่พลาดที่จะออกไปเติมพลังบวกให้กับชีวิต ซึ่งจุดหมายปลายทางที่เราจะไปนั่นก็คือ เขาค้อและภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และนี่เป็นสัมภาระขาไปของเรานะคะ คือแค่ขาไปนี้คือเต็มแล้วนะคะ แล้วมาดูว่าขากลับค่ะ เราจะได้ของฝากกลับมาไหมค่ะ ซึ่งระยะทางจากจังหวัดศรีสะเกษถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ประมาณ 400 กว่ากิโลค่ะ มองเห็นภูเขาอยู่ไกลๆนั่นแสดงว่าเราใกล้ถึงปลายทางแล้ว และนี่เป็นสะพานห้วยตองซึ่งอยู่กลางหุบเขาของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก่อสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานเข้าไว้ด้วยกันค่ะ และแล้วเราก็ถึงเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วค่ะ แล้วก่อนที่จะเข้าที่พักเราก็จะแวะไหว้พระทำบุญที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เนื่องจากเป็นวันหยุดยาวค่ะ คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ และเชื่อว่าหลายๆจุดแลนด์มาร์คในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเช่นกันค่ะ หลังจากทำบุญไหว้พระเสร็จแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปสู่ที่พักกันเลย ถึงแล้วค่ะ กาญจน์ กมลรีสอร์ทที่เขาค้อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องพักข้างในนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คือเป็นบ้านพัก2ชั้นนะคะ ไปดูชั้นแรกเลยค่ะ น่าจะถูกใจเด็กๆนะคะเนี่ย ชั้นแรกก็มีโซฟา มีเตียง เตียงเด็ก เตียงผู้ใหญ่นะคะ เพราะเราเสริมเตียงด้วยค่ะ มีห้องแอร์ให้ ไปดูชั้น2กันเลย ที่นี่ก็มีคาราโอเกะนะคะ สำหรับคนที่ชอบร้องเพลงรักในเสียงเพลงมาที่นี่ได้เลย ขึ้นไปชั้น2กันค่ะ Let's go Let's go ชั้น2ของเราดูวิวหน่อยนะคะ นี่เป็นวิวรอบๆห้องพักของเราค่ะ เข้าไปดูในห้องกันหน่อย ก็เหมือนชั้นล่างเลยค่ะ ก็จะมีเตียง เตียงเสริม เตียงผู้ใหญ่ แล้วก็มีแอร์ให้ค่ะ แล้วก็ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ และที่สำคัญมีครัวให้ทำอาหารประกอบอาหารได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับการมาเป็นครอบครัวค่ะ นี่วิว บอกไว้เลยว่ากลางคืนจะสวยมาก เราก็ขนย้ายสัมภาระอันมากมายของเราเข้าที่พักกันค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ ก็สไลเดอร์ไปเลยสิคะลูก <laughs> พอตกเย็นนะคะ ทุกคนก็จะแปลงร่างเป็นเชฟกระทะร้อนกันค่ะ ก็ต้องแบ่งๆหน้าที่กันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีหลายเมนูมากค่ะที่เราจะทำกัน มาดูกันว่าเราทำเมนูอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะไม่ธรรมดานะคะ มีการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ หม้อกับหัวจะต้องบ่พลาดค่ะงานนี้ นี่อุปกรณ์ทำครัวของเราพร้อมมาก และเมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตำบักหุ่งค่ะ นี่ค่ะมือตำของเราค่ะ มนนสูงส่งเข้าประกวดนะคะเนี่ย นี่มาดูวัตถุดิบของเราค่ะ นี่คือ2ถังไม่พอนะคะ เหมือนยกครัวมาไว้ที่นี่เลยค่ะ พร้อมมาก เต็ม10ไม่มีหักนะคะ เมนูของเราก็จะมีหมูกระทะ ส้มตำกุ้งเผาแล้วก็ยำค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศในตอนเช้านะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ไม่หนาวมากค่ะ แล้วเราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักกาญจน์ กมลรีสอร์ทแล้วนะคะ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่จุดเช็คอินสวนดอกไม้ค่ะ เราจะไปเซลฟี่กันที่นั่นนะคะ แล้วก็จะไปดูว่ามันจะสวยงามแค่ไหนกันค่ะ มาดูวิวที่ทุ่งดอกไม้นะคะ จุดเช็คอิน สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ที่หลายๆคนจะต้องมาเช็คอินและถ่ายรูปสวยๆกันในตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่วันนี้คือรถติดหนักมากค่ะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เอารถขึ้นไปจอดบนที่ทุ่งดอกไม้นะคะ จอดด้านล่างตรงร้านค้าค่ะ แล้วก็พากันเดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ถ้างั้นจะไม่ได้มาค่ะ จะไม่ได้ถ่ายรูป สถานีต่อไปที่เราจะไปกันก็คือทุ่งกังหันลมค่ะ ไปดูกันเลย
เราทำงานมาทั้งปีอย่าลืมมาเติมพลังบวกให้กับชีวิตบ้างนะคะ
ค่ะพอถึงทุ่งกังหันลมเราก็มุ่งหน้ามาที่สวนดอกไม้อีกเช่นเคยค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่เขาเก็บค่าเข้าชมคนละ 40 บาทนะคะสำหรับทริปเขาค้อขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ทริปภูทับเบิกคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจนเจนจิรา channel ด้วยนะคะ